สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของคุณพี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก พื้นที่ตรงนี้เป็นที่นาเก่าที่คุณพี่นพวรรณได้เปลี่ยนนาข้าวมาเป็นสวนโกโก้จำนวน 20 ไร่ และได้ยกร่องสูงเลยนะครับ เอาดินในร่องขึ้นมาโปะบนนี้ เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่นา และพื้นที่จะเป็นที่ต่ำน้ำจะท่วมขัง ตอนที่น้ำหลากนะครับอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก คุณพี่นพวรรณจึงยกร่องขึ้นมา แล้วก็ มาทำเป็นหลังนะครับ เป็นพื้นกว้าง 4 เมตรนะครับ และก็ระยะห่าง3x3 เพื่อปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาติดตั้งระบบน้ำ มาวางระบบต่างๆ ในเรื่องของการ ระบบน้ำเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ และก็เป็นการปลูกที่ถูกวิธีก็คือขุดหลุมให้กว้างให้ลึก และรองก้นหลุมเคล้าด้วยปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปลูกโกโก้ลงไปตามคู่มือการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาคมเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 22 สิงหา 2564 ถ้าถึงวันนี้โกโก้ปลูกเสร็จแล้ว และพัฒนาการโกโก้ เติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ อายุก็ประมาณ 8 เดือนนะครับ ก็นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีผู้ปลูกคือคุณพี่นพวรรณนะครับ ก็จะมี ใบที่แตกยอดออกมาสวยงามนะครับ ใบสีม่วงแบบนี้นะครับ ก็จะ ผลผลิตที่ออกมาน่าจะเป็นผลสีม่วงนะครับ และถ้าใบยอดสีเขียวแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นใบยอดสีเขียวใบอ่อนสีเขียวแบบนี้ ก็ผลจะออกมาเป็นผลสีเขียว เพราะว่าพันธุ์ I.M.1 มีอยู่2สีคือสีเขียวกับสีม่วง ถ้าสีเขียวผลแก่ผลสุกแล้วก็จะออกเป็นสีเหลือง แต่ถ้าผลสีม่วง ผลแก่ผลสุกก็จะออกเป็นสีส้มเข้มๆ การติดดอกออกผลโกโก้จะเริ่มติดดอกออกผลประมาณปีครึ่ง แล้วจะเก็บผลผลิตได้ในรอบแรกก็ปีที่2ถึงปีที่3อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 30-50 ปีนะครับ ตั้งแต่เขาติดดอกออกผลใช้เวลา ประมาณ 4-5 เดือน 120 วันถึง 150 วันนั่นเองนะครับ ตรงนี้พี่นพวรรณได้ เปลี่ยนนาข้าวเป็นสวนโกโก้โกโก้ I.M.1 พี่นพวรรณเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วภาพรวมแล้วโกโก้สมบูรณ์ดีมากนะครับ เนี่ยฮะ คุณพี่นพวรรณได้ทำรั้วรอบขอบชิด เพื่อป้องกันลมและก็น้ำที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนน้ำหลากนะครับ ไม่ให้น้ำเข้า และพื้นที่ใหม่ก็กำลังเตรียม ล้อมรอบนะครับเพื่อทำคันกันน้ำและคุณพี่นพวรรณได้ขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นอีกประมาณ10ไร่วันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งมอบกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 อีกจำนวน500ต้นเมื่อปลูก500ต้นจบพี่นพวรรณก็จะสั่งกล้าพันธุ์มาเพิ่มจนครบ10ไร่ก็น่าจะประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกร มาพัฒนาอาชีพมาสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้ที่มั่นคงยั่งยืน การทำอาชีพอะไรสุดแท้แต่ถ้าเราปลูกไปแล้วไม่มีตลาดลงทุนไปแล้วไม่ ผลผลิตขายไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรี กล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมอายุไม่ต่ำกว่า 5-10 ปี ต้นพันธุ์ ที่ออกมาอายุระหว่าง 4-6 เดือนแต่รุ่นนี้นำมาส่งให้ก็ 6 เดือนสูงประมาณ 70-80 เซนติเมตรกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากมาร์คลินฟาร์มที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นกล้าพันธุ์ต้นละ55 บาทปลูก1ไร่170 ต้นระยะห่าง3 คูณ 3 เมตร เป็นเงิน 9,350 บาทนะครับเรามีสัญญาซื้อขายผลผลิต2ฉบับด้วยกันนะครับเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับมีหลาย คนเกษตรกรหลายพื้นที่ ที่โทรมาถามแล้วก็ บอกว่า มีบริษัทบางบริษัทที่ส่งเสริมปลูกโกโก้เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา บริษัทเหล่านั้น ถามว่าเขาไปไหนแล้วผลผลิตที่ออกถ้าเป็นพันธุ์ I.M.1 ทางมาร์คลินฟาร์มจะรับซื้อทั้งหมดแต่ถ้าไม่ใช่พันธุ์ I.M.1 และไม่ใช่สมาชิกผู้ปลูกของบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตเราก็จะไม่ซื้อ ผลผลิตเกษตรกรถามว่าแล้วจะซื้อพันธุ์ ชุมพรหนึ่งไหมที่เกษตรกรปลูกไปกับบริษัทอื่นกลุ่มอื่นทางมาร์คลินฟาร์มบอกว่าไม่รับซื้อผลผลิตที่เป็นสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งหรือพันธุ์อื่นเพราะว่าคุณสมบัติของโกโก้นั้นต่างกันโกโก้ I.M.1 เป็นโกโก้หอมเป็นรุ่นที่1ที่ส่งเสริมปลูกเท่านั้นและหลายบริษัทที่บอกว่าปลูกแล้วมีรับซื้อเท่านั้นเท่านี้มันก็เป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ณปัจจุบันนี้บริษัทต่างๆก็ อาจจะหายไปและขายผลผลิตไม่ได้และทางบริษัท JPY ได้รับข้อมูลเยอะมากในทางที่บอกว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขายขายไม่ได้บริษัทหายไปไหนต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกรจะต้องคิดวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มต้น พิจารณาให้รอบคอบรอบด้านมองไปถึงข้าง ในบริษัทเขาที่เขาเปิดบริษัทเป็นอย่างไรขายปุ๋ยขายยาขายฮอร์โมนหรือว่ามี ในความคิดที่จะพัฒนาอาชีพเกษตรกรโดยส่งเสริมปลูกโกโก้ และมีองค์ความรู้ในเรื่องโกโก้มากน้อยแค่ไหน และสายพันธุ์ที่เข้ามาส่งเสริมปลูกนั้นเป็นพันธุ์อะไร เป็นสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการหรือไม่ เป็นโกโก้เนื้อหรือโกโก้หอม นี่ในเรื่องของบริษัท และก็ในเรื่องสายพันธุ์เช่นเดียวกัน ต้องศึกษาให้ชัดเจนว่าในสายพันธุ์ที่มาส่งเสริมนั้นเป็นโกโก้เนื้อหรือโกโก้หอม คุณสมบัติเป็นยังไง ตลาดต้องการหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดอีกประเด็นหนึ่งก็คือโรงงาน บริษัทต่างๆ ที่เปิดกันขึ้นมาตั้งแต่ปี 59 60 61 62 แล้วเขาเปิดขึ้นมามีโรงงานแปรรูปหรือยัง เพราะโกโก้แปรรูปในอุตสาหกรรมได้หลายอย่างนะครับ ในลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมยาสูบ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เหล่านี้ล้วนได้มาจากโกโก้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจน และอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์ดรสันพูดตลอดคือต้องมีตลาดแปรรูปแล้ว ขายที่ไหน ขายให้ใคร ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีตลาดรองรับหรือไม่ตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ นี่คือความสำคัญของโกโก้ทั้งสิ้น วันนี้ทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด โดยดรพัฒน์โกโก้ต้องกราบขอบพระคุณพี่นพวรรณเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 และให้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดมาส่งเสริมการปลูกติดตามดูแล รับซื้อผลผลิตคืนให้มาร์คลินช็อกโกแลต และขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 JPY โกโก้มาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินช็อกโกแลต สนใจจะปลูกโกโก้ติดต่อโดยตรง ดรพัฒน์โกโก้ 095-557-2797 กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบข้อมูลในเชิงลึกในเรื่องของโกโก้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ คุณพี่นพวรรณและพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ